กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกับกรมพัฒนาที่ดิน เสนอ ด้วยพระบารมี ฟื้นฟูปฐพีไทย
จากเกษตรกรที่ละทิ้งถิ่นฐานเพื่อหางานทำเพราะผืนดินทำกินแห้งแล้งเป็นทราย กลายมาเป็นเกษตรกรที่ปักหลักในผืนดินทำกินอย่างมีความสุขได้อย่างไร ไปติดตามพร้อมกันค่ะ โครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริบ้านบ่อหวี อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี เกิดจากแนวพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่กรมพัฒนาที่ดินได้น้อมนำมาดำเนินงาน เพื่อพลิกฟื้นผืนดินทรายที่แห้งแล้งและเป็นดินลูกรัง ให้กลายเป็นแหล่งผลิตอาหารที่ยั่งยืน เพื่อให้ราษฎรในพื้นที่ชายแดนห่างไกล ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ก็ปัญหาของผมก็คือว่าพอปลูกไปแล้วอ้าว เดี๋ยวมันไอ้นู่นก็ไม่งามไอ้นี่ก็ไม่งามรดน้ำมันหายหมด ก็ตอนนี้ก็เลยต้องหันมาใช้ปุ๋ยหมักทางกรมพัฒนาที่ดินน่ะเขามาแนะนำเขามาชักชวนไปดูไหมว่าทำปุ๋ยเองนะดีนะก็เลยไปดูงานที่ฟาร์มบวีที่ตอนนี้ผมสบายได้กับพระองค์ท่านสุขสบายขึ้นเยอะเลยครับ
และเพื่อให้ราษฎรสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน จากการมีอาชีพที่มั่นคง กรมพัฒนาที่ดินยังได้ผลักดันการทำการเกษตรแผนใหม่ และความรู้ในการบริหารจัดการดินและน้ำอย่างเหมาะสม ให้เกิดขึ้นไปพร้อมกัน ปัจจุบัน โครงการฟาร์มตัวอย่างแห่งนี้ ได้กลายเป็นแหล่งจ้างงาน และเป็นแหล่งผลิตอาหารให้กับเกษตรกรในพื้นที่ได้อย่างมั่นคง โดยไม่ต้องละทิ้งถิ่นฐานอีกต่อไป สวัสดีค่ะ
ร่วมตามรอยพระราชดำริ โดยกรมพัฒนาที่ดิน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์